มาชมเกมการแข่งขันฟุตบอล FA Thailand Youth League รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีนะครับ นัดที่ 4 ของโซนกรุงเทพและปริมณฑลเฟส 2 ครับ วันนี้ทีมลูกอีสาน FC นะครับรับการเยือนของ BG ปทุมยูไนเต็ดครับ เกมเริ่มครับเป็นทางด้านลูกอีสานเขี่ยบอลบุกก่อนนะครับบอลยาวมาลูกนี้โดน BG ดักได้ เสียเป็นฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษยกขึ้นไปทางซ้ายนะครับ มีทั้งชินภัทรสินดมวงศาครับ ในเท้าซ้ายของชินภัทรเฉลิมเมือง เล่นเร็วเลยออกมาที่ทางด้านอนุกูลเปิดไปย้อนหลังมายังได้บอลอยู่แล้วสุดท้ายผู้ตัดสินกลับขึ้นมาเล่นต่อและซัดแปรเบาๆลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ขึ้นนำแล้วครับบีจีปทุม โอกาสยิงเข้ากรอบหนแรกแล้วก็เป็นประตูขึ้นนำเลยครับ หมายเลข8ครับชินภัทรเฉลิมเมืองครับกัปตันทีม อีกครั้งครับจังหวะฟรีคิกหน้ากรอบโทษได้แล้วก็เล่นเร็ว บอลให้มาที่อนุกูลนะครับ เหมือนจะเปิดกลับเข้ามาไม่ดีแล้วครับ บอลของกีศักดิ์สิงหาปล่อยให้กับทางด้านชินภัทรแต่โอ้โห แกเล็งเหลี่ยมมุมซ้ายแล้วก็ พาบอลนี่ ตรงเป้าเลยครับ เปิดเตะมุมลูกนี้เข้ามาได้มงบอลยังคลุกคลีกันอยู่ปล่อยแม่เกือบจะ ไม่เข้าใจกันครับบอลในกรอบเขตโทษ บีจีเคลียร์มาเลยไม่ดีเท่าไหร่ครับบอลไปเข้าทางของลูกสารซัดในลูกนี้ที่เซฟของพัฒนพลครับ แม่โอกาสได้ลุ้นใกล้เคียงเหมือนกันครับสำหรับลูกอีสานแล้วบุกต่อเลยครับ จังหวะพลิกมาหายให้เพื่อนมาซัดอีกแล้วหนนี้ข้ามคานไปครับ โอกาสได้ลุ้นสองหนติดต่อกันของลูกอีสานครับพยายามจะร้องจุดโทษเหมือนกัน เปิดสวนยาวขึ้นมา สิงห์เอาจังหวะเหลี่ยมได้แล้วตวัดยิงลูกนี้เป็นยังไงแรงไปครับโอ้โห จังหวะของกิติศักดิ์สิงหานะครับ ชิสนุพงศ์ลากมาคนเดียวชิสนุพงศ์ เปิดมาจังหวะนี้ผ่านมาติดเซฟโอ้โหปลายมือของจักรทรครับ จังหวะเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับแล้วบอลตกใกล้ตัวจักรทรด้วยครับ บอลยาวขึ้นมาเอาละครับ ธนกิจไปยืนรอลูกบอลยังได้อยู่ปลายมากิติศักดิ์มารอบเป้าคนนี้ติดบล็อกครับโอ้โหโอกาสทองเลยครับ พี่ฉินเปิดโด่งเข้ามาคนนี้ ได้โบกด้วยจังหวะสุดท้ายนั่งกองโทษยังแย่สกัดได้แล้วเคลียร์มาเอาไม่ดีครับ ยิงยัดเข้าไปคนนี้โอ้โห บอลผ่านหน้าปากประตูไปครับจังหวะลุ้นของลูกอีสานครับจังหวะนี้ ชินพงศ์เปิดเข้าไปแถวสอง ขึ้นโมงยังหาบอลกันอยู่ ตวัดยิงลูกนี้บอลย้อยๆลูกนี้เอ้าเกือบไปครับแม่ลูกนี้ ยังมือไวครับจังหวะของทางด้าน จักรทร เข็มอูบเลยครับ บอลเปิดขึ้นไปของธีรศิลป์ครับ ปล่อยบอลตกโอ้โห ไม่รู้กันครับแม่ไปปล่อยบอลตกพื้นครับบอลเกือบปลิ้นเข้าประตูเลยครับลูกนี้ เตะไปมุมไปที่เสาแรกยิงติดเซฟโอ้โห ยังไม่ได้ครับจังหวะเซฟของภัทรวุฒิครับลูกนี้ เซฟสำคัญเลยครับ จังหวะของ ยิงโอ้โห แม่ยิงเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็หมดแล้วการแข่งขันครับเป็นบีจีปทุมยูไนเต็ดครับ บุกไปเอาชนะลูกอีสานเอฟซีได้1-0นะครับจากประตูชัยของชินภัทรเฉลิมเมืองในช่วงครึ่งแรกครับ เก็บชัยชนะเป็นเกมที่4ติดต่อกันได้สำเร็จนะครับในศึกฟุตบอล FA Thailand Youth League รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีโซนกรุงเทพครับ